วันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Oxecure เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่เราได้เป็น brand ambassador ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า เรามั่นใจ แล้วก็อยากบอกต่อให้ทุกคนใช้จะได้มีผิวที่ใสนะ เพราะว่าเรื่องสิวเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับผมอย่างหนึ่งเลยอะคือสิวขึ้นตอนแรกเราไม่มีวิธีแก้ไขแล้วแบบบีบก็เป็นแผลปล่อยให้หายเองก็เป็นแผลมาเจอตัวเนี้ยก็คือมันช่วยเราเยอะมากครับ แล้วก็อยากบอกต่อทุกคนครับ ยินดีมาก
ส่วนตัวเราได้ทดลองใช้แล้วเรารู้สึกประทับใจยังไงบ้างคะในตัวของผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะ
ตั้งแต่วันแรกเลย ตั้งแต่วันแรกที่แบบถ่าย ad เลยครับ คือตอนแรกเนี่ยลองใช้มาร์คโคนมาดูแล้ว ก็ดีมากผิวแห้งแล้วก็ยุบเร็วมากครับ แต่ว่าพอมาเป็นไอ้ตัวที่ ใช้สำลีขึ้น ก็ลองให้ทีมงานใช้ดู เพราะตอนนั้นทีมงานเป็นสิวแบบใหญ่จริงๆครับ แล้วพรุ่งนี้เช้ามาก็คือหายไปเลยแบบงงมาก อันนั้นคือแบบจริง ๆ เลย แล้วก็เลยแบบโอ้โหใช้มาตลอดเชื่อเลย
ปกติวิธีการดูแลตัวเองของพี่วอในเรื่องของความ ดูแลตัวเอง มีอะไรเป็นพิเศษไหม
มีอะไรเป็นพิเศษไหมก็คือผมกินข้าวนะ ผมว่าอาหารการกินเนี่ยก็คือหลักๆเลย เราเคยผ่านการกินสมัยวัยรุ่นกินของทอดกิน มันกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหยุดกินน่ะ มันเห็นได้ชัดว่าสุขภาพดีขึ้นจริงๆครับ
หลายคนบอกว่าพี่วอเป็นแบบสายปั้นดินสายอะไรอย่างเงี้ยเล่นกีฬามาดูแลตัวเองได้หรอ
สุขภาพดีขึ้น ก็ดูแลตัวเองนะถือว่าเป็นการเล่นกีฬาหรือว่าเป็นการดูแลตัวเองนะเพราะว่ามันก็ทำให้สภาพร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นการช่วย ผมก็รู้สึกนะว่าพอผมมาเล่นกีฬาแบบประจำอ่ะมันก็ทำให้สุขภาพเราดีจริง หลับก็หลับได้เต็มอิ่ม พอนอนเต็มอิ่มกินอาหารที่มีประโยชน์ มันก็ส่งผลต่อผิวให้มันมีสุขภาพที่ดีด้วยครับ
ก็เลยทำให้สุขภาพดี
ใช่ครับ
อ่ะงั้นบอกฝากหน่อยค่ะค่ะ
ฝาก Oxecure นิดนึงค่ะ
ฝากเลยนะครับ Oxecure อยากให้ทุกคนได้ลองความมหัศจรรย์นี้จริงๆ ผมเจอมาแล้วครับกับตัวครับวันเดียวจริง ๆ หาแทบหารอยแผลของสิวอะไม่เจอเลยครับ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้เพราะว่าปัญหาสิวเนี่ยมลภาวะในประเทศไทยอ่ะมันง่ายมากที่จะก่อให้เกิดสิวหรือว่าผดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเพิ่มความมั่นใจของตัวเอง ก็คือไม่ว่าคุณจะ มีสไตล์แบบไหนอ่ะหรือว่า หน้าแบบไหนทุกคนมีรสนิยมเป็นของตัวเอง แต่ว่าถ้าเกิดพื้นฐานของเรามีสุขภาพผิวที่ดีอะผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้เรามั่นใจในแบบของเราได้มากขึ้นจริง ๆ ครับ ฝากด้วยครับ Oxecure
วอช่วงนี้เห็นบอกว่าทำงานเยอะทำงานหนักช่วงนี้หนักขนาดไหนคะออกงานเยอะด้วยช่วงนี้
หนักครับ30 วันก็คือทำงาน30 วัน
ไม่มีพักเลย
ใช่ๆๆคือมีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้พักเลยครับ ไม่ได้พักเลย แล้วก็ จะมีเก็บบ้างแบบ2 วันวันหนึ่ง2 วันอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ถ่ายซีรีส์แล้วก็ทำงานด้วยครับก็เลยแบบ อาจจะหนักหน่อย แต่ว่าก็พยายาม save ตัวเองพยายามดูแลตัวเอง
คิดว่า
จำไม่ได้แล้วอะ จำไม่ได้คือมันก็มี part ที่ช่วงที่หนักแล้วก็ พอมันหนักเสร็จแล้วก็เพลาๆลงอย่างเช่นตอนซ้อมคอนเสิร์ตเราก็ซ้อมทุกวันเลยครับซ้อมทุกวันแต่ว่าซีรีส์มันจะหนักกว่าหน่อยตรงที่เราต้องตื่น6 โมงแล้วก็เลิก4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่
ปีทองไหมนะ
ก่อนหน้านี้เยอะกว่า
เออ
อยากจะมีทองกว่านี้
เออ
อีกไหม
อาจจะมีเหรอ
มี ถ้ามีปีทองก็คือใช่ครับเพราะว่าได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆครับได้ทดลองทำ หลายๆอย่างเลยแล้วก็มี moment ที่ประทับใจมี moment ที่ชอบที่แบบได้โชว์ ได้ ทำโชว์ได้ทำในสิ่งที่ชอบอะครับแล้วก็มีเวลาทำกิจกรรมในสิ่งที่ชอบด้วยก็เป็นปีทองแต่ว่าขอให้ปีหน้าเป็นปีเพชรแล้วกันนะ
อย่างเมื่อกี้
ว้าวเร็วมากเลยนะเนี่ยถ้าเกิดพี่ไม่พูดเนี่ยผม ไม่คิดเลยนะว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยนะ ปีเดือนนี้เดือนที่
เจ็ดแปดแปดแล้ว
ไม่ เราทำงานจนแบบว่ารู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากมีเซอร์ไพรส์อะไรแน่นอน
อย่างปีนี้อย่างปี
แน่นอนที่ปล่อยไปแล้วก็คือซีรีส์ แล้วก็ภาพยนตร์ให้ดูให้ทุกคนได้ดูแล้วครับสองสิ่งแล้วก็มีอีกแน่นอนเซอร์ไพรส์ที่เรากำลังทำไม่รู้เซอร์ไพรส์ไหมนะแต่ว่ากำลังทำอยู่แต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้
ไม่แน่ใจว่าจะ
ได้
หนึ่ง
ใช่
ล่าสุดปล่อยมาแล้วโปสเตอร์เป็นไงบ้างคะ
โปสเตอร์ก็ผมว่า ผมชอบนะแล้วก็ ดู feedback หลายคนชอบมากๆเลยครับดูแบบว่า ดูโตขึ้นแล้วก็ดูเท่ ดูแบบ มีการ spoil เกี่ยวกับเรื่องราวว่ามันจะเป็นการใช้เหลี่ยมการโจรกรรมอะไรกันอย่างเงี้ยฮะเท่มาก
ว่าอันนี้ทุ่มทุนเต็มที่เลยกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับทำเต็มที่เลยครับ
ลงทุนเองหมดเลย
ก็ ครับ <laughs> ก็ลงทุนแบบว่าช่วยๆกันทั้งทีมเลยครับว่าอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ของเราจริงๆเพราะว่าอยากทำโดยที่ไม่มีกรอบอะไรมาเป็นตัวกำหนดอยากให้ทุกคนได้ดูในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารจริงๆครับก็เลยตัดสินใจ ทำเองเลยครับ
ค่ะอย่างเรื่อง
เรื่องนี้ ในเรื่องนี้ก็จะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆจากหมอ
ก็แปลกหลายหลายเรื่องเลยครับหลายหลายอย่างเลยอย่างเช่นแอคชั่น ผมก็ไม่เคยทำคิวบู๊เยอะๆก็จะได้เห็นแล้วก็ ซีนที่เข้ากับ ทั้งหยินแล้วก็ทั้งไอ้พร้อมบอนอะไรเงี้ยครับ ไว้พูดหยินแต่ว่าพูดไม่ได้เพราะไอ้พร้อมไอ้บอนตายแล้ว คุณพร้อมคุณบอนนะครับ ก็รับรองว่าสนุกแน่นอนผมว่านอกกล้องเนี่ยก็สนุกก็ตลกโปกฮาแล้วครับผมเชื่อว่าในซีนทุกคนน่าจะชอบแน่นอนครับ
อย่างตอนถ่ายทำแต่ละคนคิวฮอตมากมันยากไหมคะในการแบ่งคิวหรือว่าทุกคนแบบพร้อมถ่ายเรื่องนี้
ทุกคน ครับ มาก
คนฮอตไงคนฮอตคนฮอต
เหงื่อหยดเหงื่อหยด
คนฮอตคนฮอต
หนูฮอต
ทุกคนพร้อมจริงๆเพราะว่าเราวางแผนไว้หมดแล้วครับว่า
อ๋อ ยับไหนถ่าย
ให้ใช่ให้คิวตอนนี้ให้คิวถ่ายซีรีส์เป็นหลักเลยครับทุกคนพร้อมที่จะแบบทุ่ม ในเนี้ยให้สำเร็จไปก่อนนะครับแล้วก็อย่างอื่นค่อยมาเคลียร์คิวตามหลัง
อย่างเรื่องเนี้ยพอเป็นลงทุนเองด้วยแล้วหลายๆคนก็จับตาว่าแบบเฮ้ยต่อไปจะแบบมีน้องๆหรือว่าแบบไปจัดเรื่องอื่นๆหรือเปล่าเหมือนหลายๆคนที่เติบโต
อุ้ย
ผู้จัดท่านหนึ่ง
ต้องบอกตรงๆว่ายังไม่มี plan ในหัวเลยครับว่าจะเป็นผู้จัดอะไรเองแต่ว่าก็มีคนแย้บๆมาอยู่เฮ้ย อยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือผมเป็นคนที่ ชอบทำให้มันเสร็จไปก่อนแล้วเราค่อยมาคิดแผนที่สองแล้วก็ค่อยทำต่อไปเรื่อยๆ
ก็แสดงว่าถ้าสมมติว่าเรื่องแรกกระแสตอบรับดีก็เห็นวอร์เรื่องที่สองแน่นอน
ถ้ากระแสตอบรับดีก็ พักก่อนไปเที่ยว อะไร
ถูกต้อง
ทำพักก่อนแล้วเราก็พอเราหายเหนื่อยแล้ว ก็กลับมาคิดใหม่ว่าเราอยากจะทำอะไรจริงๆ
แล้วจริงๆเคยแบบอยากลองเป็นผู้จัดเองดูบ้างไหมคะว่าอยากจะลองแบบเป็นยังไง
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ
ไม่มีอ๋อไม่ได้มีใน
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มีในหัวเลยครับเพราะว่าใน part นี้เราก็มีความสุขแล้วครับการที่ได้เป็น คนที่ทำโชว์เองคนที่เป็นคนที่สื่อสารในสิ่งที่ อยากจะบอกเองทั้งเพลงทั้งการแสดงทั้งงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเรายังสนุกกับการที่ทำด้วยตัวเองอยู่ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเรามีศักยภาพพอที่จะเห็นแววคนอื่นแล้วก็ไปสร้างให้คนอื่นเนี่ย ได้ให้ทุกคนได้เห็นมากขึ้นน่ะตอนนั้นเราถ้าเกิดเราพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยทำครับ
อย่างเมื่อวานไปกองมาด้วย เมื่อวานไปกองมาถ่ายเรียบร้อยเป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
ใช่ บรรยากาศก็ดีทุกคนทีมงานน่ารักทุกคนนะครับแล้วก็สนุก มีกิจกรรมให้ทำตลอดแล้วก็มีถ่ายลงครับให้ทุกคนได้ดูด้วยทาง
มีเบื้องหลังให้ดูเยอะขึ้นเนาะ
X ทางอะไรมีเบื้องหลังเยอะครับเพราะว่าเรามีแบ่งทีมด้วยเลยว่าถ่ายเบื้องหลังให้ทุกคนได้ดู
มีฟิตกลางกองเลยนะ
เฮ้ย
ซิทอัพ
ใช่
นะ
ผมเน้นสร้างภาพครับตอนแรกผมจะงีบผมจะหลับแล้วแต่กล้อง
อ๋อกล้องแพนมา
ผมเห็นมุมสายตามี
มา
อ๋อ
กล้องเบื้องหลังแพนมาผมก็เลยต้องทำให้รู้ว่าผมแข็งแกร่งครับทั้งที่จริงๆตาจะ
อ่า
ปิดแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาแซงทำเป็น ซิทอัพครับ
เอ้ย
ก็คือแฟนๆก็คือรอเลยภาพเบื้องหลังมาตลอดไม่เหงาแน่นอนเห็นหน้า
มาตลอดมาทุกวันแน่นอนครับ
มาทุกวัน
มาทุกวันทุกวันที่
ทุกวัน
แสดงว่าถ่ายเยอะ
มีถ่าย มาแน่นอน
ถ่ายเยอะไว้เหรอคะถ่ายสต็อกไว้เยอะเหรอคะเบื้องหลัง
ใช่ ไม่ได้ถ่ายสต็อกไว้เยอะแต่ว่า
ใช่
เราจะมีแก็บช่วงเดินไปเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแล้ว
อ่า
ถ่ายทุกวัน
ใช่
อ๋อ
อ่ะนอกจากซีรีส์แล้วงานเพลงเราหยอกเหมือนแบบว่าแฟนๆก็ถามถึงเออเมื่อกี้เห็นร้องเพ่ลงแฟนๆก็ถามอีก
ฮันแน ก็นั่นแหละตอนนี้โฟกัสที่ซีรีส์เป็นหลักเลยครับแล้วก็งานเพลงเนี่ยมีเริ่มโปรเจกต์ไว้แล้วแล้วก็กำลังจะ เริ่มทำเราจะมีแผนทำไปอยู่ครับแต่ว่า ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ รอติดตามนะฮะ
อ่า
จะไป feat กับใครอะไรอย่างงี้
ยังไม่มี ยังไม่มีแต่หรืออาจจะมีแต่ไม่รู้พูดได้ไหม
100%โปรเจกต์นี้คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อะไรนะครับ
100%โปรเจกต์นี้คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
100% โปรเจกต์เพลงเหรอ
ใช่
โปรเจกต์เพลงน่าจะ ประมาณ8
<laughs> น่าจะปีหน้านู้น
8%
มากเลย
มัน 8% นะ ครับ
ก็รอฟัง
เยอะครับ เยอะเลยครับเราเพิ่งมารู้ว่าซีรีส์หนึ่งใช้เงินเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยครับ งานคอนงานอะไรก็ จัดเพื่อการที่จะเอามาทำให้ซีรีส์มันดีที่สุดนะฮะ นั่นแหละครับก็อยากให้ทุกคนฝากด้วยจริงๆทุกคนทุกฝ่ายทำเต็มที่มากๆเลยครับ
7 หลัก 8 หลัก 8 หลักถึง8ไหม 8
7เนี่ยข้ามไปได้เลยครับ
ข้ามไปเลย8เลย
ไปที่8เลยดีกว่าครับ นี่นับแล้ว
8 ครึ่งนึงไหม
แอบไปไป
เห็นแล้วอึ้งอ่ะเห็นแล้ว ว้าว
โอเคค่ะ
อ่ะฝากผลงานซีรีส์
ฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ก็ฝากผลงานนะครับ 9.9 นี้นะครับ Jack and Joker Jack and Joker ครับอยากให้ทุกคนมารอดูพร้อมกันนะครับ EP แรก 9.9 นี้เลยแล้วเราก็จะมี ดูในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับนี่ฮะ ขายบัตรวันไหน
อย่าลงลึกอย่าลงลึก
โอ้ย
รอติดตาม
รอติดตามฮะรอติดตามดีกว่าครับ โอ้ยฝากนะครับหมดไปแล้ว รอนะครับใครที่ยังไม่ได้น้ำหอมนะครับก็อดใจรอกันนะครับ เราจะพยายามทำให้ทุกคน ได้ใช้จริงๆครับฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ insert นะคะ พี่ว่าเดี๋ยว insert จากฝั่งนู้นมานะคะ
ได้เลยครับ
insert ใคร insert ฝั่งนู้นยกมือได้นะคะพี่วอดูปิดได้นะเอ้ย พี่วอ พี่วอพี่นี่
ขยับอ๋อ เริ่มจากฝั่งนี้ใช่ไหม
มันหนีมากเลยค่ะ
รอ